ภาพที่เห็นขณะนี้นะคะก็เป็นการ ประดิษฐานนะคะอันนี้เป็นการตั้งอยู่ในจุดของจริงเลยนะคะก็คือลูกนิมิตเนี่ยตัดหวายนะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปิดหลุมแล้ววันนี้ก็ทางร้านก็นำนะคะเสาเสมาพร้อมแท่นนะคะ มาประดิษฐานนะคะที่ หลุมลูกนิมิตนะคะ นำภาพให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมอนุโมทนากันค่ะ จะพยายามเก็บภาพให้ทุกท่านได้อนุโมทนาให้ได้จนเสร็จนะคะสำหรับหลุมนี้นะคะ นี่นะคะ น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะคะ กำลังที่จะ ปักนะคะปักเสาแล้วนะคะ เสาเสมานะคะ พร้อมแท่นนะคะ นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะ น้อมจิตมานะคะ เรา ไม่มีกำลังทรัพย์หรือว่าเราไม่มีปัจจัยนะแต่เรามีใจที่ศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ บุญทุกบุญที่ต่อเนื่องทำให้พระรัตนตรัยคงอยู่นะคะ ได้บุญนะคะ มหาศาลทุกบุญนะคะ แม้แต่การน้อมจิตอนุโมทนานะคะ ก็ได้บุญ